ต้องนึกวันท่านที่จัดการใจดีดี ขอขอบพระคุณท่านที่อุดหนุนด้วยน้ำใจ แฟนเพลงใกล้ไกลเป็นกำลังใจทุกถิ่นที่ ตั้งใจ อย่ารอดี มาเต้นมันๆด้วยกันที่หน้าเวทีขอท่านจงโชคดี ตลอดปีตลอดไป ได้เมียเด็ก
ตามสเปคที่ต้องการแต่ว่าลำคาญ
เอาเอา
เอาใหม่มึงดู
มันจะเกินอันต
บอกว่าไอ้
ลอดปีตลอดไปนี่แหละ
ให้เราขึ้น แรกเริ่มมึงดู
ใช้เอาบักดายองมาจะบาด
โอ้ย เอาก่อนหน่อยเอาก่อนหน่อย
ม้วนแล้ว
เอาเกิน
ท่านอยู่ภายนอกกำลังจะบอกให้เข้ามา จะไปลังเลชักช้าให้เสียเวลาอยู่ได้ อุงอิงออกแล้วแมวล่าก็มาแล้วไง จะไปรังเลจะหันเหไปหาอะไร
เกิน
รีบเข้ามาไวๆให้กำลังใจกันหน่อยนะ
เอาฝากแฟนคลับ FC ลาครับสนับสนุนครับผลงานของ
อแหลม
แหลมทองประเทศไทยที่เพิ่นแต่งให้เข้ามาเอียงเกาะ
แหลมทองลื่นเริง แหลมทองลื่นเริงบันเทิงศิลป์
แหลมทองลื่นเริงบันเทิงศิลป์
ตาบ้านนี่แหละ
แต่งให้กับอีหลาเลยว่า
โว้ยอีหลางได้ดิ
อุ๋งอิงออกแล้ว
อีหลาจะได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
แต่งให้อีหลาจะ
แต่งให้ปามนาดบ่โอ้คือจังว่าแต่งให้ปามนาด
นักร้อง
โอ้มันเพลงผู้ชายมันนี่แม่แล้วหาผู้ร้องอยู่เลยว่าให้ปาม่นะ
บ ก็หาผู้ร้องแต่ว่าแต่งขึ้นซื้อให้อีหลาอุ๋งอิงแหม
หมอเอิญ
เกี่ยวหยัง
อุ๋งอิงออกแล้วเอิ้นแม่นบ่
แมวล่าเอิญ
เออ
เอิ้นมาหาอีหลา
คน
เอิ้นเพลงเขามาในงาน
เอาก็เอ้ยหาอุ๋งอิงออกแล้วแมวล่าก็มาแล้วไง
มันเป็นเนื้อเพลงโอ้ย
เอิ้นแฟนคลับ FC โอ้ย
เออ
แฟนคลับอีหลาบักหลายเดี๋ยวมาไล่ได้นี่ค่าแต่งนี่
เจ๊ปามนาดร้องเบิ่งแล้วแล้วว่าเจ๊ปามนาดร้องแล้ว
ฮะ โอ้ยอยากเอาหยังก่อ ซัมบี้อุดหูเลย
เอามาจวดนะหน่อย
แค่ขึ้นนี่กับพิษขี้แล้วเจ้าอีหลี ได้อยู่แต่ยาง กลางหลังอยู่หน้าเวทีแล้วเจ้า
จะไปมอเด็ก
เอาอีกเยอะอีกเยอะ อุ้งอิงออกแล้วเอาอีก เอาอีก
อุ๋งอิงออกแล้วแมวล่าก็มาแล้วไงจะไปลังเลอยู่ทำไม มาไวๆรีบเข้ามา
เอาฝากแฟนคลับอุ๋งอิงครับ ฝากแฟนคลับพลังเงียบถ้าได้ฟัง ก้อนนี่ของพอแหลมแล้วฝากเป็นกำลังใจกับเพื่อน
พ่อท่องแล้วพ่อไปลองหน้าเวทีเลยให้เขาเตรียมดนตรีให้เดิมให้
อันละ
บอดนตรีกับดนตรีบ่ยากดอกดนตรีไอ้
ดนตรีกับ
นั่นละ
นี่แม่เด็ก
นี่แม่เด็กละ
ใช้บักจวดแม่บักจวด
เพลงผู้ใหญ่แหลมกับพี่น้องครับ
นี่แม่เด็ก กำนันตรวจเช็ค
เสียบี้คุ้มไปร้อง
ร่างกาย
ความเร็ว75
เอา
พ่อผ่านประตูไปถามดูให้แน่ใจ มากน้อยอย่างไรทำให้แน่ใจ ก่อนกัน มวนได้ละมวน
อิหยังนี่ ฮะ
แม่งอ่ะ ผ่านประตูไปถามดูก็แล้วกัน ไม่มีปัญหาเรื่องราคาไม่สำคัญ ไม่ต้องนึกวัน
มันจะได้เลื่อนมันจะได้เลื่อนเอานี่ก่อน
ท่านที่ต้อง
พอมีเสลด
โอ้ย
เบิ่งไหม
โอ้
กำลังซาวเช็คพี่น้องครับ
ย
รับตาถึงขั้นได้รับตาเลย
เอาเลยบัดนี้
เอา
ท่านที่ฝากรถให้ไปเอารถที่ฝากไว้หรอก
เอามาดิ
ต้องสามล้อแหละมอเตอร์ไซค์ไปให้ไปเอา
เอารถ
เดี๋ยวนี้กรรมการจะรีบกลับบ้านกันหมดเพื่อนจึงบอกให้ไปเอารถ
เอารถ
พอเดี๋ยวนี้หมดเวลาฝากแล
อันนี้เราแต่ง้บ่
ว
เพลงนี้เราแต่ง
ไม่หากินที่ยังอีสานนะเพียงนี้อะไร
เพลงนี้เป็นหากินตอนเป็นของตลกนะ
ตะกี้เขามาบอกเอาประกาศให้แน่ป่า
ประกาศใหญ่รถประกาศใหญ่รถดุนะเพิ่นก็เลยรำคาญ
พ่อใหญ่ชลีเล่าปูให้ว่าแหลม มึงลงอันยังก็ประกาศเป็นเพลงนะท่านเรากับท่าน <laughs> ท่านที่ฝากรถให้ไปเอารถอีกอันหนึ่งเด้อเหม็นอย่างนี้ต้องหนีไปอยู่ชายแดนนี้ให้ไกลสุดแสนขึ้น
คืนอยู่อย่างนี้เหม็นหีตายแน่
เหม็นตายแน่
โอ
<laughs>
้
เพลง
บ่ได้มันเลยออนแอร์บ่ได้บ่ เซ็นเซอร์ว่าผ่านเซ็นเซอร์บ่ผ่านผมบ่
แต่ว่าเพลงนี้แฟนคลับ FC อีหลาสิเห็นสิมักหลายอยู่ เห็นด้วยอยู่ อีหลี
ได้พวงมาได้ก็ได้บัดนี้ละ
สิได้พวงมาลัยสิได้ติดหนาไว้ที่กันย้อนจังซี่ล่ะ เกินอีกเทื่อมึงดู
มึงคุณจะตบนะมันอันนี้มันละ
อุ๋งอิงมาแล้วแมวล่าก็มาไว
พันอยู่ภายนอกกำลังจะบอกให้เข้ามา จะไปรังเรชักช้าให้เสียเวลา อยู่ได้ อุงอิงออกแล้วแมวลากก็มาแล้วไง
อืม
จะไปลังเลหันเหหาอะไร รีบเข้ามาไวๆให้กำลังใจกันหน่อยนะ ขอบอกทุกคนอย่าได้กังวลหัวใจ
ใส่ดนตรีม่วนเนี่ย
แม่น
รีบเข้ามาไวๆ
ดนตรีอันนั้นไหม
ความสุขทางใจ
ทำนองเอาทำนองนั้นไปร้องก้อนก็ได้ทำนองเมียไม่เด็กไปร้องก้อนก็ได้
ยังคอยท่า
ทำนองเมียเด็กอ่ะ
ให้เขา ร้องหน้าเวทีให้เขา
เอามานี่เลยเอามานี่เลย
เอามานี่เลย
วางสละถือไปน้ำถือจมูกไปน้ำ
บอกอาจารย์ทำนองเมียเด็กให้แน่สั่น
อาจารย์
ซ้ำลุงโจบ่อยู่ได้เลยเอาเลยเกิดเลยจัดไปเลย
เกิดแล้วเกิดแม่น
ซ้ำลุงโจบ่อยู่
จัดเลยแมันบ่
บ่
จัดเลย
จัดเลย
เจ้าคือกัน ซ้ำน้องเจ้าบ่อยู่เกิดแท้ไป
เดี๋ยวให้เราไปร้องบ้าดิ
ไป รอดไป
ฮะ
เจ้าก็เอาไม่ไปหลังเวทีไหม
แต่งเพลงนั้นให้ได้อยู่ผู้ร้องให้ได้ต้องให้ผู้ร้องร้องได้ก็ต้องบัดนี้ส่วนเฮาสิมา
ฮะ
ถือแม่ว่าไหมเฮ้ย
ท่อง โอ้ยก็บ่เก่งปานนั้นนะให้มาลองจับมือกันเนาะ
เอาคันป้าอำนาจ
แม่นบ่ใช่ไหม
ห้องแสนคลิปบ่อยู่เด้นี่เนาะ
แม่น้อยหมด
เอ้ยบ่อยู่แล้ว
แสนวิวแล้ว
โอ้ยผมว่าบ่ต่ำกว่า
มาข่อยสิถ่ายให้
บัดนี้บ่แม่น
500,000 มือนี่
ข่อยสิถ่ายให้
บัดนี้บ่แม่นหยังนี่
บ่ต่ำกว่า500,000ละมื้อนี้
เจ้าร้องนี่เกี่ยว
เออมาข่อยสิถ่ายให้
เจ้าสิเป็นนายทุนให้ข่อยวะ
กับอุ้งอิงอีกต่างหาก
เป็น
เป็นนายทุนให้ข่อยวะ
เออมาแรงเอาเลยมา
เจ้าเอาช่อง
ไม่น่าเชื่อ
เออ
ป่าอำนาจ
ตะลึง
เออ
ตะแทบช็อก
ตะลึงเลย
นี่ไหมนี่ไหมแต่
เออ
ให้เบิ่ง
ขึ้นหัวคอขึ้นแล้วไหม
ให้เบิ่ง
เออ
นี่พอแหลม
แทบช็อกอีหยังเนี่ย
เออแทบช็อกเลยเนี่ยเอ้า
นี่พอแหลม แต่งเพลงให้ป๋าอำนาจร้อง
เออ สุดยอดบ่เจ้านะ
คนก็อยากฟังได้วันนี้
อืม
สิดังงานนี่แหละเว้ยแหลมทองบันเทิงศิลป์นี่
เร็ว
เออ
โอ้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 
ดังย่ามนี่ล่ะเจ้า
โอ้ย
ดังให้มันหันต้องร้องถือคนเนี่ยร้องถือคนผู้คนถือร้องมาเนี่ย
อีหลี
เออ
มาเนี่ยดังกันผู้แต่งได้มานี่
แม่น
เอาไทยเนี่ยไทยเจ้าของน่ะ
<laughs>
ก่อน
เอาตายจากของตายเราเนี่ย
ถ่ายไปคลิปเดียวแม่นบ่
ที่ว่า
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนั่นน่ะตึงๆมาแล้ว
เออเอา มาบ่ยากหรอกเพราะว่าเราลงคลิปเดียว
ฮะ บ่
ถ่ายเป็นวิดีโอเนาะ
ได้เยอะได้เยอะ
ได้อยู่
ถ่ายเลี้ยวถ่ายเลี้ยว
ถ่ายเป็นวิดีโอเนาะ
โอ้ยข่อยเลยสิบ่
เอา พี่น้อง
โอ้
จบคลิป
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับสักก่อนพอกัน
ขอบคุณครับ
โอ
คลิปหน้าครับพี่น้องครั้บเพราะว่า
ยตายบ่จบคลิปเลยข่อยเอ้า
สิท้าย
เอาว่า
อีกนาทีหนึงอีกนาทีหนึง
คลิปให้
เอา
กี่คนกี่พ่อ
อีกนาทีหนึง
เพลงนี้
ฮะ
อันนี้ของ
หืม
สิท้ายคลิปให้พ่อแหลมครับเป็นคลิปเดียวให้เป็นลง
อิหยังนี่
โน่นั่นแหละ
คลิปเดียวครับพี่น้องครับ
โอ้อันนี้ของผู้เฒ่ากิน
อย่างในพวกมีบ่
เป็นแต่งเพลงอ่อนเป็นครับอยู่ที่ไหนไปที่ครับ
เอาเรียบร้อย
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้ากินบ่กันแน่
เอาอันนี้เจ้าของเพิ่นบ่เนี่ย
บ่กินนะ
เอา
ว่าไงนะ
เปล่าเลย
สิบอกให้ดอก
ปะ ชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้เห็นแต่หน้า
พ่อพี่น้องมาเอ้ยตึมตึมตำตำตึมตึมตำตำมาอีกแล้วอ่า
สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือ
ชาติ
เฟซของช่อง
เฟซ เออ
ยายแหลมตัวจริงเสียงจริงนะครับ
เออเอา
ลำเพลินยายแหลมลำเพลิน Official
เห็นแต่หน้าบ่อยๆชื่อไม่รู้ชื่อใคร
ลำแหลม ลำเพลิน Official
แต่ผู้ใหญ่บ้านก็พอ
เออ
ฝากกดติดตามเพนเนตอนนี้
รู้อยู่
ที่มา
จิมาห้อง
อืม
เปิดโตเพลง
มาด
ผู้ใหญ่บ้านมาไหมเนี่ย
เพลงเขียนเองทำนอง
อืม
มีแม่เด็ก
โอ
ยืมดนต้รีพรศักดิ์ผ่องแสง
มีเมเด็ก
นั่น
แต่งเพื่อนอีหลาองค์หญิงโดยเฉพาะ
เออ น้ำกันนี่ละ
เอา
เอาเปิดเลยนะ
เกิน
เอาเปิดเนี่ยเปิดดนตรีบ่
มันอยู่ภายนอก กำลังจะบอกให้เขามา
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับปาโก้ลำเพลิน Official ครับพ่อใหญ่แหลมกับเพลง้ใหม่ครับพี่น้องครับ
อย่าไปรังเลชักช้าให้เสียเวลาอยู่ได อุงอิงมาแล้วแมวล่าก็มา
สวัสดีครับ